อันนี้นะจ๊ะ หนูเห็นไหมว่าเท้าสองข้างไม่เหมือนกัน
ครับ
ข้างโน้นถ้าหนูไม่ดูแลหนูก็จะเป็นแบบนี้ แต่แบบนี้ถามว่าแก้ได้ไหม ก็แก้ได้นะ อาจจะ
นี่นี่คุณถ่ายคลิปแล้วเดี๋ยวคุณไปบรรยายอีกทีหนึ่งเหรอ
ไม่เคย อ๋อไม่ค่ะไม่ อันนั้นก็ให้คนแปลซับบางทีคนจีนเขาอยากอยากรู้ว่าแบบไหน
อ๋อ
อ่ะอันนี้นะคะหนูดูเนาะ นี่อ่ะให้ดูนะ ที่เหลืองคือเล็บเสีย แล้วเล็บอย่างนี้ถ้าเราไม่กอเราก็จะตัดไม่ได้ แต่หนูก็ต้องดูแล ถ้าหนูไม่ดูแลเล็บอย่างเงี้ย ถ้าไม่บอกไม่รู้เลยนึกว่าเจ็ดสิบนะคะ มันจะเหมือนเล็บผู้สูงวัยที่มีโรคประจำตัวโน่นนี่นั่นเนาะ ถ้าคนเล็บหนาตรงนี้ก็หนังจะหนาหนูดู อืม พอหนังหนาใต้ใต้นิ้ว หนูปล่อยไว้นานหนูก็จะเป็นตาปลา เดินแล้วก็จะเจ็บ ถ้าเดินแล้วเจ็บเป็นตาปลาอันนั้นต้องหาหมอผ่าตัดอีกเนาะ ร้านก็ช่วยไม่ได้แล้วทีเนี้ยหนูต้องดูแล ทุกอย่าง อ่ะดู ดูความเรียบก่อนแล้วหนูดูข้างนี้ไหม เล็บอย่างนี้ครั้งเดียวไม่หายนะจ๊ะ หนูจะต้องดูแลคือ สามถึงสี่เดือนมากอเล็บครั้งหนึ่ง ถ้าไม่กอก็ทำตามที่พ่อเขาเคย เคยทำ เสี่ยวไหม
ไม่ครับ
เห็นไหม ดูดีกว่าเมื่อกี้ตั้งเยอะ
ดูเป็นเท้ามาเนี่ย
หืม
ดูโบราณ
ใช่ไหม บางทีเราจะไม่รู้ว่า เอ๊ะ เราจะต้องดูแลแบบไหนอะไรยังไง เดี๋ยวจะเนี่ยพอกอแล้วเราจะเห็นว่าเล็บมันเหลือง ส่วนไหนที่เล็บหนาคือเล็บเสียทั้งนั้นค่ะ อันนี้หนูยังแก้ทันนะ แต่ถ้าเกิดนิ้วตรงขอบตรงนี้ของหนูดำ ตรงนี้ดำ ดำ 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 แก้ไม่ได้ละ แก้ไม่ได้ละ อาจจะต้องแบบถอดนิ้ว ถอดเล็บ เพื่อให้สีเล็บดีกว่านี้ แต่อย่างนี้หนูยังแก้ทันเนาะ ดูดู หนังพวกนี้ตัดออกให้หมด อย่าปล่อยเอาไว้ หนังถ้าเกิดเยอะหนาบางทีมันก็จะทำให้เรามีกลิ่นเท้า พอมีกลิ่นเท้า เหงื่อออกเท้า ทีนี้มันก็จะสะสม เราก็จะเป็น เป็นเยอะ ตัดเลย ถ้าคนเล็บหนาหนังจะหนา หนังใต้ ใต้เนี้ยค่ะ ใต้เล็บจะหนา ตัด เห็นไหมลูก ดูดีขึ้นไหม
ไปดูเป็นเล็บคนเลย
อืม
นี่เล็บเล็บคุณต้องกุลา
สงสัยต้องหาเมียลูก ให้เมียตัดให้
<laughs>
ฮะ
หาเมียมาไม่รู้มันจะตัดให้หรือเราต้องไปนั่งตัดให้มัน
เดี๋ยว ต้องตัดเล็บให้เขา
ผม ผมผมกลัวอย่างหลังให้เลยฮะ ลำพังเท้าตัวเองก็ตัดลำบากอยู่แล้ว ดีเลยบอกงั้นมาตัดนี่มาตัดให้เลย
สี่สี่ห้าเดือนคุณจะตัดหนังที
นี่ดูดีเลย สามนิ้วพ่อดู อันนี้นะ อย่างเงี้ยค่ะลูก เนี่ย หนาๆอย่างเงี้ยเล็บหนา ถ้าเล็บมันหนามากยาวกระดูกหนูใหญ่ แล้วตรงนี้หนูจะกลายเป็นหนังด้าน อย่างนี้
ตอนแรกๆนิ้วโป้งผมอ่ะ
ถ้าเกิด
ก็จะงออย่างนี้เหมือนกันกำลังจะกำลังจะขดนะ
เป็นหนังด้าน
เออแล้วผมเลยโทรมาถาม
หนูจะเป็นตาปลา
ผมผมเลยโทรมาถามเขาเนี่ยเล็บผมเป็นอย่างนี้เขาบอกว่าให้ถ่ายรูปมาให้ดูเขาดูพอดูเสร็จปั๊บเขาบอกว่า
อ๋อ เนี่ยอาบน้ำเสร็จผมมานั่งแคะเล่นทุกวันอะ
พี่ต้องพี่ต้อง ขัดหน้าหน้านี้ แล้วมันจะไม่มันมันจะไม่ม้วนเออมันก็จริง
พอมันแบบ หนาๆนะผมก็จะนั่งแกะแกะแกะ
อืม
แกะจนมันเป็นหลุมอะ
เราต้องอย่างเงี้ยลูก ตัดออก ดู เห็นไหม ชั้นเนื้อของคนเรามันจะหนา
อ๋อเจ็บ
อืม ดูดูสิ ชิ้นเบิ่ม ออกไปละ เนี่ย เรียบเลย เห็นไหม
หนังบาง
อันนี้ไม่เจ็บแล้วค่ะพ่อ เพราะว่าหนา
มันปล่อยให้หนาเกินไปไง แล้วพอมาตัดทีมันก็จะเจ็บ
ไม่เจ็บหรอกหนูไม่ได้คว้านถ้าคว้านต้องหาหมอ
เออคว้านเนี่ยนะ
อันนี้นี่คือตัดปกติหนูดู ผิวก็เรียบละเห็นไหมเนี่ย อ่ะไปกลับบ้านได้นิ้วนี้เก็บเอาไว้
อันนี้ก็เก็บไว้
เนี่ยครับ นิ้วเจ้าปัญหาเลยแหละ
ใช่ไหม เล็บอย่างนี้ตัดตัดชิ้นใหญ่ไม่ได้ต้องค่อยๆตัด ทีละนิด ถ้าตัดชิ้นใหญ่กรรไกรก็หัก ค่อยๆตัด เพิ่งเข้าร้านครั้งแรกใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
แล้วหนูเจ็บเหรอหนูถึงมาเนี่ย
ใช่ครับ ไปไปเตะขอบปูนครับ
ไม่ไม่เจ็บไม่มา
ไปเตะขอบปูนก็เลยต้อง
ก็เลยต้องมา
ต้องทำ ใช่ครับ
อันนี้มันมันงุ้มมากเกินไปแล้วไง
นี่คือเล็บเสีย เล็บเสียเล็บเป็นโพรง แค่ตัดครั้งนี้หนูก็อยู่ได้นานแล้ว ดีอยู่ใกล้บ้านเนาะ อันนี้พ่อบังคับมาหรือเขามาเองเนี่ย
<laughs> มาเองอะไอ้สมัครใจครับ
ไม่ได้แบบโดนบังคับใช่ไหม
ไม่ไม่ มันใส่รองเท้าไม่ได้แล้ว
มันมันคราวที่แล้วอ่ะ คราวที่แล้วมาดูร้านก่อนว่าร้านอยู่ตรงไหนเอ๊ะมันอยู่แถวบ้านเรานี่ ก็เลยมาดูก่อนแล้วก็มาสอบถามก่อนหนึ่งสอบถามว่าจะต้องทำยังไงก่อนแล้วก็ราคาเท่าไหร่อะไรยังไง
อือหือ
แล้วก็ เอ่อ แล้วก็วันนั้นคิวเยอะ
อ
ก็เลยเออถือยก่อนดีกว่าบ้านเราอยู่ใกล้ๆเรามาเมื่อไหร่ก็ได้
ม
แล้วทีนี้เขาก็เลยปล่อยยาวสองเดือนสามเดือน
โอ้เกิน
ก็เลย
เกินเกินสองสามเดือน
ถ้าเกิดพี่มาถึงหน้าร้านหนูก็ทำให้หนูก็จับแช่ เนาะ บางทีเอื้อมจะดูจากหน้างานกับพี่
อ่า
ถึงพี่ไม่ได้นัดเอื้อมก็ทำให้ค่ะ
อ่า
ลูกค้ามาถึงร้านแล้วหนูไม่บอกแน่ว่า พี่ขาไม่ได้นัดหนูไม่ทำให้นะไม่ใช่เอื้อม
จริงๆจริงๆแล้วเนี่ย ไม่สุดเนี่ยคนไม่มาหรอกใช่ไหมจริงๆอันนี้เรื่องจริงเลยทุกอย่างอ่ะไม่สุดจริงๆไม่มา
อันนี้หนูเอาแบบสุดเลยนะคะ ให้ปานีไหม
โอ้
แค่นี้เอง ดู หลุดไปแล้วจ้ะ นี่ดูเล็บที่มันอัดกันจนเป็นร
หนังใช่ไหมอ๋อู
มันกลายเป็นหนังที่อัดอยู่ตรงนี้ที่ทำให้หนูเจ็บ
เจาะลงไปเลย
ใช่ แค่นี้
เจ็บทีเดียว
หนูจะเอาเจ็บหลายทีเนี่ย อ่ะดีขึ้นไหมกดแล้วดีขึ้นไหม หนูดีขึ้นไหมเอาพูดตรงๆยังจี๊ดจี๊ดยังอะไรไหม ฮะ
มัน มันยังเจ็บไก่ไอ้ของเก่าอยู่
ชาชา
ฮะ
ชา
มันยังเจ็บของเก่า ไอ้ที่เพิ่งงัดออกไปเมื่อกี้
เจ็บที่งัด
ไหน
มันมันปล่อยไว้ลึกเกินไปแล้วไงใช่ไหมพองัดออกมามันก็เจ็บชาแล้วกันนี้เจ็บชา
อีกชิ้นหนึ่งจ้ะ คุณลูก
ชิ้นใหญ่
อีกชิ้นก็คือชิ้นหนังเดี๋ยวพี่เอื้อมดึงออกหนูก็โล่งละ ถ้าเราตัดแล้วเราต้องไม่ไม่เจ็บเราจะรู้สึกว่าโล่ง อ่ะ ชิ้นนี้ชิ้นนิดเดียว
ที่ ที่เขาลง ยูทูบ เนี่ยไม่มีเสียงคนคุยเลยเนี่ยแสดงว่าเขาตัดเสียงออก
ใครบอกเสียงหนูดังจะตายข้างนอก
แต่ได้ยินเสียงคุณคนเดียวนะเสียงคนอื่นไม่ได้ยินเลยเนี่ยแล้วอย่างพี่คุยเนี่ยมันไม่เข้าไปเหรอ
เข้าค่ะ
อ่ะ
พี่ก็อย่าคุยเลย
พี่ก็อยากคุยเสร็จพอดีเลยอ่ะดูดูดีขึ้นตั้งเยอะเลย
ดูเป็นเท้าคน
ก็หนูเป็นเท้าคนไงเสร็จละ